เครื่องเล่นเกมพกพาเรโทรรุ่น R40XX มาพร้อมกับเกมจุแน่นๆทั้งหมด 18,000 กว่าเกม และมาพร้อมกับตัวจำลอง emulator มากกว่า 30 ตัว ไม่ว่าจะเป็นเกม Famicom Super Nintendo Game Boy PlayStation PSP และเกมตู้อื่นๆ อีกมากมาย มี Wi-Fi ในตัวเชื่อมต่อเล่นกับเพื่อนได้ จอแสดงผล IPS ขนาด 4.2 นิ้ว ความละเอียด HD 1024x768 มาพร้อมระบบปฏิบัติการ Arc OS 2.0 ใช้ CPU RK3326 RAM 1 GB และ GPU Mali G32 MP2 มาพร้อมความจุ 64 GB และ 128 GB และรองรับ TF Card เพิ่มความจุได้ถึง 256 GB มาพร้อมแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ 4,000 มิลลิแอมป์ปุ่มกดพลาสติกจอยโยกแบบคู่ พร้อมปุ่มกดด้านหลัง R1L2 มาพร้อมลำโพงแบบคู่ซ้ายขวา มีปุ่มปรับเพิ่มลดเสียงและปุ่มเปิดปิดเครื่องรีเซ็ต พอร์ตชาร์จ OTG รูปแบบ Type C และพอร์ตหูฟังแจ็ค 3.5 มิล แถมสายชาร์จและฟิล์มกันรอยมาให้ สำหรับใครที่อยากย้อนวันๆต้องมีติดตัวไว้สักเครื่องแล้วนะครับสำหรับใครที่สนใจสั่งซื้อได้ที่ตะกร้าเหลืองด้านล่างซ้ายมือเลยนะครับ